สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันนะคะ จากรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานกพรค่ะ ก็คือหน่วยงานที่เขาดูแลเรื่องการพัฒนาระบบราชการไทยเรานี่แหละค่ะ รายงานปีนี้เนี่ยเขาพูดถึงเป้าหมายใหญ่ ๆ เลย คือการเป็นเอ่อรัฐที่ล้ำหน้า
ครับ รัฐที่ใช้ดิจิตอลใช้นวัตกรรม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอันคือรัฐที่เปิดกว้าง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคุณภาพชีวิตประชาชนที่ดีขึ้น แต่ทีนี้คำถามคือเออนอกเหนือเป้าหมายที่ฟังดูดีแล้วเนี่ยนะคะ ปีที่ผ่านมามีอะไรที่มันจับต้องได้จริงบ้าง เราจะมาดูกันค่ะ
ครับผม คือรายงานนี้มันเหมือนเป็นเอ่อภาพสรุปความพยายามปรับตัวของภาครัฐนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการเอาดิจิตอลมาใช้ ซึ่งก็น่าสนใจมากว่ามันจะเปลี่ยนประสบการณ์เราๆท่านๆ เวลาติดต่อราชการได้จริงแค่ไหน
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่ทุกคนน่าจะสนใจมากก็เรื่องบริการภาครัฐออนไลน์หรือ e-service เนี่ยแหละค่ะ ในรายงานเขาก็พูดถึงการยกระดับบริการนะคะ ให้เป็นออนไลน์เต็มรูปแบบเลย ตั้งแต่ยื่นคำขอจ่ายเงิน
อืม ครับ
ไปจนถึงรับใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์ที่เขาเรียก แอล วัน ถึง แอล สาม อะค่ะ
ครับผม
ฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย ประชาชนทั่วไปเขาเข้าถึงง่ายใช้สะดวกจริงไหมคะ
อันนี้น่าคิดเลยครับ คือความพยายามจะรวมบริการไว้จุดเดียวเนี่ย อย่าง Biz Portal ที่สำหรับธุรกิจ หรือแอปทางรัฐที่เราเราใช้กันสำหรับประชาชนทั่วไป
ค่ะ แอปทางรัฐ
ครับแนวคิดมันดีมากนะทำให้เป็น end to end service จริง ๆ แต่ว่าอืมความท้าทายที่อาจจะไม่ได้พูดถึงมากในรายงานก็คือ การทำให้ระบบหลังบ้านของแต่ละที่แต่ละหน่วยงานมันเชื่อมกันได้จริงๆ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ทำให้คนรู้ด้วยว่ามีช่องทางพวกนี้ แล้วก็ใช้เป็น คือความสำเร็จมันไม่ได้วัดแค่ว่ามีแอป มีเว็บแล้วจบ ต้องวัดที่คนใช้จริงแล้วก็พอใจด้วยครับ
แล้วเรื่องพรบการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ล่ะคะ อันนี้เป็นกฎหมายเลยที่บังคับให้หน่วยงานรัฐต้องมีช่องทางดิจิทัล รายงานบอกว่า แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทำแล้ว อันนี้ถือว่าโอเคหรือยังคะ
เอ่อการมีช่องทางตามกฎหมายเนี่ย มันเป็นก้าวแรกที่จำเป็นนะครับสำคัญมาก แต่ตัวเลข แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้บอกถึงคุณภาพบริการ หรือว่าความง่ายในการใช้งานจริง ๆ นะครับ
อืม ค่ะ
คือการมีช่องทางดิจิทัล กับการที่ช่องทางนั้นมันใช้ได้ดี มีประสิทธิภาพ ลดขั้นตอนได้จริง ๆ เนี่ย มันอาจจะคนละเรื่องกัน สิ่งที่น่าตามต่อก็คือ แล้วการประเมินผลเชิงคุณภาพล่ะ ว่ามันตอบโจทย์คนใช้ได้แค่ไหน
ซึ่งการปรับปรุงขบวนการพวกนี้ก็น่าจะโยงไปอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือการเตรียมพร้อมของไทยสำหรับเกณฑ์ประเมินใหม่ของธนาคารโลก ที่เรียกว่า Business Ready หรือ Be Ready ที่มาแทน Doing Business เดิม
ครับผม
ทำไมการเปลี่ยนเกณฑ์อันนี้มันถึงสำคัญคะ
เพราะว่า Be Ready เนี่ยเอ่อมันมองลึกลงไปกว่าแค่การมีกฎระเบียบนะครับ มันเน้นเรื่องประสิทธิภาพจริง ๆ ความโปร่งใส แล้วก็ความเป็นสากลในกระบวนการสำคัญสำคัญ อย่างเช่น การขอใบอนุญาต
ค่ะ
การจ่ายภาษี การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หรือแม้แต่การค้าระหว่างประเทศ การเตรียมตัวสำหรับ Be Ready เนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่ทำเพื่ออันดับเฉยๆนะครับ แต่มันคือการปฏิรูปเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการลงทุน การแข่งขันจริง ๆ จังๆ เลย
แล้วที่รายงานพูดถึงการรับฟังความเห็นจากภาคเอกชนล่ะคะ อันนี้ช่วยได้จริงแค่ไหนคะในการผลักดัน
การมีส่วนร่วมของเอกชน อันนี้เป็นนกลไกสำคัญมากครับ เพราะเขารู้ปัญหาหน้างานดีที่สุดเลย แต่ว่าประสิทธิผลมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็นเหล่านั้นน่ะถูกเอาไปปรับปรุงจริงจังแค่ไหน
อ๋อค่ะ
รายงานอาจจะบอกว่ามีการรับฟังนะ แต่ความท้าทายจริง ๆ คือการแปลงไอเดียพวกนั้นให้เป็นการปฏิบัติที่เห็นผล ซึ่ง Be Ready ก็น่าจะช่วยเป็นแรงกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นด้วยครับ
นอกเหนือจากเรื่องกระบวนการเทคโนโลยีแล้วนะคะ การปรับโครงสร้างองค์กรภาครัฐเองก็เป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่อง รายงานพูดถึงการทดลองโครงสร้างแบบใหม่ๆ ที่เรียกว่า Agility Prototype
ครับ
แล้วก็มีการปรับโครงสร้างจริง ๆ อย่างการตั้งกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม แนวคิดเรื่องความคล่องตัวหรือ Agility ที่ว่าเนี่ย มันจะช่วยให้รัฐทำงานดีขึ้นยังไงได้บ้างคะ
แนวคิดหลักๆ เลยก็คือต้องการให้หน่วยงานรัฐเนี่ยเออตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่มันเร็วมากๆ ในปัจจุบันได้ทันท่วงที ลดความซ้ำซ้อนลง จัดสรรทรัพยากรให้มันตรงจุดมากขึ้น อย่างการตั้งกรมใหม่เรื่องโลกร้อนโดยเฉพาะเนี่ยก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการปรับโครงสร้างให้มันสอดคล้องกับวาระสำคัญสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าความท้าทายก็คือ ปรับแค่โครงสร้างอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ มันต้องปรับเรื่องวัฒนธรรมองค์กร เรื่องกระบวนการทำงานควบคู่ไปด้วยครับ
เห็นมีพูดถึงระบบ พี เอส เอส ด้วยนะคะ Public Sector Structure Analysis System ที่ใช้ข้อมูลมาช่วยวิเคราะห์การปรับโครงสร้าง อันนี้ดูทันสมัยดีนะคะ
ใช่ครับ การใช้ข้อมูลมาช่วยตัดสินใจนี่เป็นแนวทางที่ดีเลยทำให้การปรับโครงสร้างมันมีหลักการรองรับมากขึ้น แต่ก็ต้องดูด้วยว่าข้อมูลที่ใช้มันครบถ้วนถูกต้องแค่ไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย การตัดสินใจจริง ๆ มันก็คงต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย ไม่ใช่แค่ข้อมูลเชิงปริมาณอย่างเดียว รวมถึงแนวคิดเรื่องจังหวัดสมรรถนะสูง หรือ High Performance Province ก็น่าสนใจครับ เป็นอีกความพยายามจะเพิ่มประสิทธิภาพในระดับพื้นที่
ค่ะ
ก็น่าติดตามว่าจะสร้างความแตกต่างได้จริงไหม
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราคุยกันในรายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย เราเห็นความพยายามอย่างต่อเนื่องเลยที่จะปฏิรูประบบราชการไทย ทั้งการเอาดิจิทัลมาใช้อย่างเข้มข้น การปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ให้ง่ายขึ้น เอื้อต่อธุรกิจมากขึ้น แล้วก็การปรับโครงสร้างองค์กรให้มันคล่องตัว
ถูกต้องเลยครับ ทิศทางพวกนี้ล้วนจำเป็นทั้งนั้น แต่ว่าคำถามสำคัญที่รายงานฉบับนี้ อาจจะยังไม่ได้ให้คำตอบสุดท้ายนะครับ แล้วก็น่าจะชวนให้เราคิดต่อก็คือว่า แม้ว่าจะมีการลงทุน ลงแรงไปเยอะมากกับการพัฒนาระบบดิจิทัล การแก้กฎระเบียบ หรือแม้แต่ปรับโครงสร้างหน่วยงาน อะไรคือตัวชี้วัดจริง ๆ ว่าประชาชนหรือภาคธุรกิจเนี่ยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแล้วจริงๆ
อืม นั่นสิคะ
ช่องว่างระหว่างนโยบายกับการปฏิบัติจริงหน้างานเนี่ยมันลดลงบ้างไหม มากน้อยแค่ไหน และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยจะมีบทบาทมีส่วนร่วมยังไงได้บ้าง ในการให้ feedback ให้ข้อมูล สะท้อนกลับ เพื่อให้การพัฒนาระบบราชการเนี่ยมันเดินหน้าไปในทางที่ตอบโจทย์ความต้องการของเราได้จริง ๆ ครับผม